รถ Ford เมกันเนี่ยกับรถญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเนื่องจากตัวเชสซีใหญ่แผ่นแหนบยาวมาก แต่การออกแบบให้เป็นบรรทุกเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> ว่าเขาจะใส่มาเพื่อบรรทุกอะไรนะครับเราซิ่งเราสปอร์ตเราต้องการนุ่มต้องการ firm แล้วก็ตัวโช้คอัพตัว paddle เนี่ยออสเตรเลียเนี่ยเราไม่ได้ไปแตะต้องเลยนะฮะน็อตไม่ได้ขยับเลย พอเราเอาแหนบมาใช้งานแบบนี้นั่นการยุบยืดเนี่ยถามว่ามันจะให้ตัวเพิ่มขึ้น แต่ไอแหนบแผ่นเพิ่มพิเศษที่ผมถอดออกเนี่ยที่ผมเรียกว่าไอแผ่นกระดานเนี่ยมันไม่ควรอยู่กับรถแบบนี้ไงเนี่ยเวลาเร่งอย่างเงี้ยครับเนี่ยปื๊ดเนี่ยฮะ โอ้โหเนี่ยไอเนี่ยดูไหลที่ผมดึงนิดนิดนิดเนี่ยนะฮะถือว่าโอ้โหสร้างสีสันนะฮะขับสนุก เนี่ยเมื่อโค้งไปโค้งมาแบบเนี้ย ผมชอบอาการนี้นะเนี่ยแล้วยางเนี่ยนะฮะ Continental เนี่ยเอาอยู่ครับ เอาละครับตอนนี้ครับเป็นตอนพิเศษครับเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาครับแหมในความเดี๋ยวเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเลยนะฮะต้องขึ้นไปถึงผู้ชำนาญงานแล้วนะฮะว่าระบบช่วงล่างแหนบนะฮะระบบโนว์ฮาวที่เราเนี่ยเอาประสบการณ์จากสนามแข่งรถก็มาจากสนามแข่งแต่ทีนี้นะฮะเพื่อลองขับตัวธรรมดา standard แล้วก็ยังขัดใจว่าเจ้าแหนบที่ M Sport เนี่ยนะฮะ Ranger M Sport เนี่ยใส่มาให้เนี่ยมันไม่มีอาการยุบมันจะถีบอย่างเดียวเลยเราก็เอาโน้ตฮาวเรียบง่ายแบบชาวบ้านเลยนะฮะมาก็คือการถอดแหนบนะฮะแหนบนี้เป็นแหนบแผ่นบรรทุกครับอันนี้ถอดมาแล้ว นี่ให้ดูเลยโฟกัสชัดๆเลย แผ่นบรรทุกนะครับ ความยาวเนี่ยถือว่ายาวมากนะฮะแล้วก็ตรงยางที่รองเนี่ยนะฮะ มันมีความนุ่ม สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะตัวแหนบ standard ทั้ง3แผ่นเนี่ยมันกองอยู่แผ่นบรรทุกหมดเลยนะครับบ้านผมเรียกว่าแหนบกระดานซึ่งมันจะรองอยู่ชิ้นล่างเมื่อเจ้าน้ำหนักเนี่ยมันลงมาหาแผ่นกระดานนี่นะครับผมก็เลยมองแล้วว่าตรงกลางของแหนบนี่นะฮะ เนี่ยมันจะหนาเห็นไหมฮะแล้วรีดเรียวขึ้นไป ฉะนั้นอันนี้ฮะเขาบอกว่าชาวบ้านนะเขาบอกว่าเอาไปทำอีดาบดีจังเลยหนักพอถอดมา2แผ่นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะในความสูงเนี่ยนะฮะอยู่ประมาณสัก2เซนหายไปนั้น standard เนี่ยเดิมๆเจ้า M Sport ท้ายมันจะโด่งๆหน่อยหน้าก็จะมุดหน่อยแต่ทีนี้ผมเนี่ยนะฮะโจทย์ก็คือว่าถอดออกโดยที่ไม่ได้ไปปรับอะไรเลยถอดแผ่นเดียวออกนะฮะนั้นแหนบก็ยังอยู่3แผ่นหลักเดี๋ยวเราไปดูแหนบแผ่นหลักกันก่อนถึงไปถึงแผ่นหลักผมให้ดูอย่างนี้องศาช็อคอัพนะครับเห็นไหมครับตัวที่จุดยึดของหูช็อคอัพด้านล่างเนี่ยนะฮะของเป็นความเป็น Ranger เนี่ยมันจะบิดองศาเห็นไหมครับมันจะไม่ตั้งตรงนะฮะมันจะเอียงเข้าข้างในจากเชสซีนะฮะแล้วอยู่ด้านนอกเชสซีนะฮะคันนี้เป็นเชสซีของ Ranger นะฮะพอ Ranger พอองศาที่บิดเนี่ยโช้คอัพก็จะยาว เรามาดูหูแหนบหลัง อันนี้คนไทยเรียกตรงเตง เดิมไปนะฮะมันจะมีเนี่ยแผ่นตรงเนี้ยจะมีแผ่นประกับแล้วก็ลากยาวมารองนะฮะตัว bump stop เนี่ยยางเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ฉะนั้นน้ำหนักเนี่ย3แผ่นเนี่ยมันจะมากองลงแผ่นที่4แผ่นที่4ก็คือแผ่นที่เราถอดออกกันนะครับนั่นผมเอาแผ่นนี้ออกเลยทีนี้ตัวสาแหลกที่รัดเนี่ยสาแหลกก็ยังยาวพอตรงเนี้ย เป็นตัวที่ออกแบบไว้สำหรับรองรับ bump stop นะฮะนี่ภาษาไทยเรียกว่ายางกันกระแทกตรงเนี้ยไม่ได้ทำงานเลยนะครับนี่เวลาการทำงานเราต้องละเอียดครับต้องเอาขากรรไกรชิ้นนี้ออกตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ดูด้านหน้า นะครับระหว่างแผ่นหลัก นะไปยึดอยู่ตรงหัวน็อตนะครับแล้วแผ่นที่2เนี่ยมาอุ้มแผ่นแรกนะฮะอุ้มแผ่นแรกแล้วแผ่นที่3เนี่ยนะฮะเขาจะมีแผ่นยางรองฉะนั้นทั้ง3แผ่นเนี่ย ผมมองว่าด้วยประสบการณ์เองคงไม่ได้เทียบเท่าฝรั่งหรอกผมบอกอันเนี้ยพอแล้วเนื่องจากความเป็น M Sport เนี่ยล้าน749เนี่ยก็จะใช้ในงานของส่วนตัวมากกว่าคงไม่ได้เป็นบรรทุกหนักอะไรหรอกครับก็จะเน้นเรื่องของความนุ่มแต่เนี่ยไม่ได้เป็นการตกแต่งเพียงแต่ว่าถอดแหนบบรรทุกออกเท่านั้นเองตัวเข็มขัดรัดนะครับเข็มขัดรัดเนี่ยก็ยังพอดีอยู่นะฮะแล้วก็ไอ้เจ้าสะดือเนี่ยมันมีน็อต2ตัวเนี่ยครับ2ตัว1กับ2นะฮะต้องถอด2ตัวออกนะข้างบนก็เป็นตัวเมียเบอร์13นะฮะเป็นเบอร์13แต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวนะครับบังคับตัวนี้เป็น2ตัวถามว่าแน่นไหมแน่นแกร่งไหมแกร่งแกร่งในความเป็นรถอเมริกันใช้คำนี้ความรถอเมริกันแล้วก็แป้นรับเนี่ยฮะเดี๋ยวเราก็จะประกับลงมาคืนตำแหน่งเดิมเนี่ยทุกอย่างก็ยังคงเป็น stand นี่ให้ดูเลยฮะ bump stop เนี่ยนะฮะแทบไม่ได้โดนเลยนะฮะเนี่ยฮะแทบไม่ได้โดนเลยแล้วตัวเหล็กสาแหลกเนี่ยมันยาวพอ นะฮะยาวพอที่จะถอดออกเฉยๆ นะครับอ่ะอันนี้เป็นด้านขวานะครับเราไปดูด้านซ้ายพอถอดประกับออกมาเนี่ยครับหูแหนบนี่ให้โชว์ว่ามันเป็นแผ่นเดียวแล้วตัวยางที่เป็นประกับเนี่ยนะฮะแผ่นประกับเนี่ยมันจะมีตัว bump อยู่เนี่ยฮะ นี่จังหวะที่มันกระแทกด้านหลังเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปัญหาหรอกซึ่งมันก็จะอ้าอยู่น้ำหนักกดเนี่ยมันจะกดด้านหลังมากกว่าซึ่งข้างหน้าเนี่ยมันสุดแล้ว ก่อนหน้านี้นะฮะน้ำหนักเนี่ยมันจะสุดแล้ว นะครับแล้วก็ความเป็นจริงถามว่ารถที่มีแหนบแผ่นเดียวมีไหมมีครับ มีขายนะฮะจิ๊บโชลกีก็มีชุดแต่งเป็นแหนบแผ่นเดียวก็มีแหนบแผ่นเดียวเนี่ยเขาจะคำนวณค่า K แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคันนี้เป็นแหนบแผ่นเดียวเป็นการใช้แหนบ APM ยี่ห้อ APM สมัยนั้นก็ขายอยู่ที่ช็อปของ VVP 4x4 นะครับของพี่หวีเรานี่แหละอันนี้เป็นแหนบที่เป็นตับ3ชิ้นของเมกันซึ่งมันจะยาวนะฮะรถฟอร์ดเมกันเนี่ยกับรถญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเนื่องจากตัวเชสซีใหญ่แผ่นแหนบมันยาวมากแต่การออกแบบให้เป็นบรรทุกเนี่ย ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> ว่าเขาจะใส่มาเพื่อบรรทุกอะไรนะครับเราซิ่งเราสปอร์ตเราต้องการนุ่มต้องการ firm แล้วก็ตัวโช้คอัพตัว paddle เนี่ยออสเตรเลียเนี่ยเราไม่ได้ไปแตะต้องเลยนะฮะน็อตไม่ได้ขยับเลย นะครับไม่ได้ถอดออกเลยแต่เดี๋ยวสักครู่หลังจากที่เราประกอบแผ่นขึ้นมาให้เหลือ3แผ่นเนี่ยแผ่นที่4เอาออกแล้วนะฮะเราจะไปลองขับนะครับอันนี้ถือว่าเป็นงาน DIY เอาไว้ถ้าเผื่อดีก็เอาไว้ต่อยอดลายผลิตมี200คันนะครับแล้วก็ใน200คันเนี่ยลองดูว่าผมจะเป็น1ใน200อยู่แล้วนะฮะว่าถ้าขับดีก็เป็นงาน DIY ที่ไม่ต้องไปเสียสตังค์เยอะก็ช่วยค่าแรงของช่างในการถอดแล้วก็ประกอบคืนนะครับแต่โช้คอัพเนี่ยถามพอไหมตอนนี้ยังตอบไม่ได้แต่ถ้าดูสรีระเนี่ยผมถือว่าพอด้านหน้าเนี่ยนุ่มนิ่ง firm ด้านหลังถ้าถอดออกแล้วนุ่มนิ่ง firm แปลว่าผมก็จะไม่ใส่คืนแล้ว ยืมรถมายังไงก็ส่งคืนแบบนั้นเลยนะครับและเดี๋ยวลองดูว่าความสุขของการที่เจอ มันจะเด้งดึงนะฮะมันจะเด้งดึงเหมือนเดิมไหมความสุขจะได้กลับมาไหมนะฮะเมื่อวานนี้โดนปากปากปากเหมือนโดนแรงกระแทกจากแผ่นหลังขึ้นมานะครับติดตามครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับด้วยกันหลังจากประกอบเสร็จแล้วครับ เอาละครับนี่หลังจาก เราถอดแหนบบรรทุกแผ่นที่ 4 ออกไปเรียบร้อยนะครับแผ่นกระดานที่มันตรงๆนะฮะน้ำหนักแหนบที่ว่ามันติดแล้วมันยุบไม่ได้นะครับมันก็จะมีเด้งเด้งเด้งอย่างเดียวนะครับโอ้โหขับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นหมูเด้งดึงเด้งดึงเลยนะฮะตามเพลงที่เขาว่าตอนนี้เปลี่ยน บุคลิกเปลี่ยนแล้วนะฮะออกจากที่ช็อปมาเนี่ยนะฮะผมก็ยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นในความเป็น V6 นะฮะ250 แรงม้าแรงบิด600 นิวตันเมตรหนึ่งเดียวดีเซลบ้านเราที่แรงบิดเยอะขนาดนี้ครับอัตราการเร่งเนี่ยมีสีสันฉูดฉาดอยู่แล้วแต่ตอนนี้มั่นใจลึกๆว่าไอ้เจ้าแหนบ3แผ่นเนี่ยนะครับมันจะยุบยืดเป็นจังหวะเดียวกันเนื่องจากว่าเข็มขัดที่รัดอยู่ป้องหน้าและป้องทางด้านหลังเนี่ยมัน balance ดีนะครับแล้วก็แหนบทรงนี้นะครับมันเป็นทรงรถแข่งแต่ไม่ใช่ทรงรถแข่งแบบทางเรียบอย่างที่ของ M Sport โบเทคโนโลยีที่จัดมาผมก็เรียกชื่อจริงไปงั้นแหละแต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียกผมเรียกชื่อเล่นก็คือ M Sport MSRT อย่างที่บอกอะคนไทยกับภาษาไทยเนี่ยมันจะเรียกยากนิดหนึ่งเรียก M Sport ง่ายกว่าทีนี้เนี่ยเรื่องของยุบกับยืดเนี่ยผมมองว่าแหนบไอ้แผ่น1 2 3เนี่ยเวลามันยุบแล้วเนี่ยมันจะยุบพร้อมกันมันจะไม่ได้เรียงมันเหมือนตัว Wildtrak Wildtrak จะมีแผ่น1 2 3 4 เหมือนกันแต่มันจะเป็นขั้นบันไดเป็นเหมือนพีระมิดทรงหัวกลับมันจะถ่ายกำลังถ่ายน้ำหนักลงอะนะฮะทีละแผ่นแต่อันเนี้ยมันโดนอุ้มหมดเลยอันนี้เป็นแหนบแบบ cross country ซึ่งเป็นแบบผมอยู่แล้วแบบที่ผมต้องการขับนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูว่าเส้นทางธรรมชาติที่เราจะไปทดลองกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรานั่งกัน4คน เป็นน้ำหนักปกติเลยนะฮะในการใช้งานจริงแล้วก็ speed ความเร็วที่ใช้เนี่ยก็ไม่ได้ over มากมายนะครับจะดูว่ามันจะเด้งขนาดไหนแต่เมื่อกี้เนี่ยฮะบนถนนย่านหัวหินปราณบุรีนะครับก็ยังมีการยุบการยืดแบบสบายๆนะครับทั้งสองท่านนั่งหลังเนี่ยยังไม่เคยนั่งครั้งแรกนะฮะผมกับช่างภาพเนี่ยนั่งมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับคือจะไปเหวี่ยงอะไรเนี่ยนะฮะเราไม่ได้เอาวิชาแข่งมาใช้กับชีวิตประจำวันอันนี้ก็ใช้ปกติแหนบนะครับเนื่องจากเป็นแผ่นที่ใหญ่แล้วก็ยาวและสิ่งที่ยาวมากเนี่ยในการบิดตัวถือว่าเป็นการให้ตัวได้น้อยจริงๆแล้วคันนี้ เดิมเนี่ยเป็นรถออฟโรดเลยที่ล้อเขย่งได้เยอะพอเราเอาแหนบมาใช้งานแบบนี้นั่นการยุบยืดเนี่ยถามว่ามันจะให้ตัวเพิ่มขึ้น แต่ไอแหนบแผ่นเพิ่มพิเศษที่ผมถอดออกเนี่ยที่ผมเรียกว่าไอแผ่นกระดานเนี่ยมันไม่ควรอยู่กับรถแบบนี้ไง นะฮะรถที่ใช้งานโดยธรรมชาติอันนี้ก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่สไตล์ส่วนตัวผมกับชีวิตประจำวันเนี่ยมันคนละแบบอย่างที่บอกนะฮะว่าในเทปก่อนที่เรายกช่วงล่าง อายุ 20 30 40 อาจจะชอบในความเป็น racing ตึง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 แล้วก็พอเกิน140 110 ไปเนี่ยโอ้โหมันนิ่งนิ่งแบบนิ่งทีเดียวนะครับแต่ทีนี้พอเราอายุ 55 60 ใช้งานนะฮะคุณแม่บ้านนะฮะเจ๊ใหญ่ขับซ้อขับนะฮะขับไปตลาดได้แล้ว นี่เราจะมาตอบโจทย์ดูว่าในการขับไปตลาดเนี่ยนะฮะว่ามันจะนะทำงานกันแบบไหนอันนี้ด้วยความเร็วมาตรฐานนะครับก็ 80-90 สิ่งที่สัมผัสตอนนี้นะอัตราการยืดยุบเนี่ยของช่วงล่างเนี่ยมันนิ่งนิ่งอันนี้ต้องชมว่า Pedders นะครับ Pedders เนี่ยเป็นโช้คอัพน้ำมันนะฮะแบรนด์ออสเตรเลีย แล้วก็ Pedders เนี่ยนะฮะอยู่กับทีม IMA มานานมาก คนที่ชอบความเป็น standard เดิมๆเนี่ยนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโช้คอัพนะเนี่ยเวลาเร่งอย่างเงี้ยครับเนี่ยปื๊ดเนี่ยฮะ โอ้โหเนี่ยไอเนี่ยดูไหล่ที่ผมดึงนิดๆๆเนี่ยนะฮะถือว่าโอ้โหสร้างสีสันนะฮะขับสนุก อันนี้เป็น Ranger แท้เนื่องจากว่าไม่มีโหมดสปอร์ต นะครับจากปกติเนี่ยก็ไปโหมดประหยัดเลย ในการขึ้นเขาแนะนำนะครับให้เป็นลากพ่วงเนี่ยให้ลากพ่วงเนี่ยเขาขยับเป็น 4A แล้วเนี่ยเป็น 4A แล้วนี่ผมลองจะเห็นไหมฮะ นี่คือโจทย์ของลากพ่วง เมื่อไหร่ที่เราต้องการที่จะให้มันกระชากของโหมดความเป็นสปอร์ตเนี่ยผมแนะนำลากพ่วงนะครับจอสีเหลืองนะแล้วก็ขึ้น 4A นะครับอันเนี้ยจะทำงานแทนสปอร์ตได้เนี่ยดูที่ครับเนี่ยครับนี่คือการลากพ่วงเห็นไหมฮะ เนี่ย นะครับ นี่ก็ลากพ่วงอ่ะดูเบรก ตรงนี้ขากรรไกรของเซ็นเซอร์เปลี่ยนไปเพราะมันต่ำลงอย่างน้อย2เซนที่ขากรรไกรมันเปลี่ยนเมื่อขากรรไกรมันลงเนี่ยปุ๊บผมลองดูเบรกแบบ แช่เบรกนะฮะเลียเบรกนิดๆเนี่ยยังจับเบรกหลังผมลองดูนะนี่แช่เบรกค้างไว้ระบบ brake assistance หรือว่า BA เนี่ยมันทำงาน อันนี้ผมรู้สึกถึงความ balance แล้วก่อนหน้านี้มันจะจับหลังก่อนหน้านิดนึงอันนี้แซงเส้นประนะครับโอ้ดูดิมีตึกออกไปเลย โอ้ผมต้องปรับเบาะให้มันกระชับขึ้นมาอีกนิดนึง เสียงเครื่องเงียบ นะครับอัตราการเร่งดี ช่วงล่างถือว่าดีเลย ดีเลยนะครับดีโดยไม่ได้ดัดแปลงเลยถอดออกอย่างเดียวเนี่ยโค้งที่ไม่เห็นก็อย่าไปครับอันตราย แล้วก็อาศัยแมปที่อยู่บนหน้าจอช่วยด้วย เนี่ยครับ โอ้โห นั้นอัตราการเร่งถ้ามีสีสันนี่ต้องลากพ่วงนะไม่ใช่ความลับหรอกผมก็บอกนะฮะถ้าปกติมันรอบไม่ลากไงครับนั้นยกกับถอดเนี่ยนะฮะอัตราการเร่งเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับรอบก็ยังคงค้างให้ ข้างหลังสั่นละเอียดแต่น้อยมากครับนี่ผมไม่ได้เร่งแบบกระฉูดนะผมเร่งเบรกเร่งเบรกนะเพราะว่าต้องปรับตัวกับการที่เบรก balance หน้าหลังด้วยเพราะเรายังไม่คุ้นเนี่ยฮะ ผ่านครับ หลุมแรกตึบขึ้นมานั่งหลังนิดเดียวขึ้นมาแล้วนิ่งครับ เนี่ยเมื่อโค้งไปโค้งมาแบบเนี้ย ผมชอบอาการนี้นะเนี่ยนะเนี่ยแล้วยางเนี่ยนะฮะ Continental เนี่ยเอาอยู่ครับล้อทรงนี้ผ่านยางตัวนี้ผ่าน ช่วงล่างหน้านี่นะฮะผมชอบอยู่แล้วมันแน่นครับ มันสบายอะนะฮะมันไม่ใช่นุ่มไปหรือมันก็ไม่ได้แข็งไปแหมผมว่าถ้าชื่อแรปเตี้ยเนี่ยผมพูดได้เต็มปากเลยครับมันอาจจะไม่เท่าพี่ Raptor แต่มันเป็นแรปเตี้ยที่เสถียรมากครับแล้วก็ center ในการยุบของตัวโช้คอัพ Pedders ทางด้านหลังเนี่ยถือว่ากำลังดีเดิมเนี่ยมันไม่ยุบเลยครับ มันยุบไม่ได้ครับแล้วก็อาการขย้อนของด้านท้ายเนี่ยนะฮะถือว่านิดเดียวน้อยมาก ถือว่าเป็นอาการปกติเลยแล้วก็การเบรกแบบไฟฟ้านะครับโค้งกว้างๆแบบเนี้ยเอาเท้าวางที่เบรกไว้เลยครับระบบไฟฟ้าจะคำนวณเองฮะจะทำงานให้เองหมดเลยไม่ต้องไปย่ำไม่ต้องไปจึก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 เดี๋ยวคนนั่งหลังก็จะเวียนหัวเพราะคอก็จะเอียงงอกแงกเบรกหัวทิ่มเร่งกระชากนะฮะขับให้นุ่มๆแต่ด้วยใช้ความเร็วอย่างต่อเนื่อง ครับและแล้วปลายทางของการทดลองขับนะครับเมื่อเอาแหนบแผ่นที่4ออกนะครับเราก็มาถึงที่เขื่อนปราณบุรีนะครับนั้นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์น่ะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบสวยงามแบบนี้อีกหลายที่เลยทะเลก็พร้อมภูเขาก็พร้อมเขื่อนก็มีนะครับนั้นเส้นทางมานะฮะมันเป็นเลนสวนนั่นก็คือสรุปว่าในการที่เอาแหนบแผ่นบรรทุกออกอ่ะถือว่าดีมาก ดีมากคืออะไรหนึ่งเนี่ยนะฮะทำให้ช็อคอัพเนี่ยนะฮะได้มียุบและมียืดนะฮะยุบได้เยอะยืดได้พอดีอันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องการแล้วก็ได้ตอบโจทย์ด้วย นะฮะสองเนี่ยนะครับเมื่อยุบกับยืดเนี่ยการ balance ระหว่างเพลาหลังเนี่ยที่จะยุบเนี่ยฮะมันเกิดการให้ตัวดีนะฮะเมื่อกี้ยุบหรือยืดแต่ที่การเข้าโค้งเนี่ยฮะบิดตัวเข้าไปปุ๊บเนี่ยรถเนี่ยมันต้องมีอาการเอียงนิดๆเพราะเพื่อที่จะรักษาเสถียรของการเติมคันเร่งได้ของการเบรกในโค้งได้แต่ถ้าเรายังคงเอาแหนบกระดานมาใส่เนี่ยมันเหมือนกับเราใส่กันโคลงอ่ะกันโคลงแล้วแข็งเนี่ยมันยุบไม่ได้มันแข็งเป็นรูปตัว H อย่างเงี้ยแล้วมันจะยุบมันอยู่อย่างเงี้ยมันพยายามที่จะขืนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยล้อมันจะขวางนะฮะเวลาเข้าโค้งแล้วไปเจอทางลูกรังเนี่ยมันจะขวางแบบบิดตัวเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่ายกเว้นในสนามแข่งซึ่งเขาต้องการที่จะขวางคือโยนเข้าไปทั้งลำแต่การใช้งานแบบประจำวันแบบนี้อย่างที่บอกว่ามันยุบได้แล้วก็ยืดได้นะครับทั้งหมดเนี่ยโครงสร้างไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับทุกอย่างน็อตใช้เบอร์เดิมความสูงลงมานิดเดียวถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้แต่ว่าสังเกตปุ๊บเนี่ยมันจะมีระยะยุบแล้วก็ระยะยุบของแบบนี้ถือว่าขับและนุ่มสบายในการเดินทาง4คนทางใกล้ในเมืองทางไกลนะครับลูกระนาดในหมู่บ้านอันนี้ถือว่าสอบผ่านเป็นการ DIY นะครับด้านเจ้าของรถทั้ง200คันของเจ้า MSRT ลองไปต่อยอดดูครับว่าสูตรของพี่ต้นจิรศักดิ์ นะครับว่าลองทำแบบนี้เนี่ยว่าจะเป็นอย่างที่ได้สัมผัสเหมือนผมหรือเปล่า ครับจากคอนเซปต์ของ Ford Ranger นะฮะ M Sport นี่ครับตัวโลโก้จากภูเขานะครับวิ่งมาสู่เมืองในการวิ่งมาสู่เมืองสูตรของผมเองต้นจิรศักดิ์นี่คือต้องถอดแหนบบรรทุกออกนี่มาให้ดูว่าสิ่งที่เราถอดออกนะครับเนี่ยฮะ ทั้งสองแผ่นเนี่ยนะครับ อันนี้คือ bump stop ซึ่งหูเนี่ยฮะ ไอ้สามแผ่นมันจะมีนอนทับเนี่ยครับนอนทับเลยฮะแล้วแปลว่าระยะยุบมันไม่มีมันมีแต่ยืดกับเด้งนะครับแล้วก็งาน DIY ทำแบบง่ายๆเลยนะครับค่าใช้จ่ายไม่เกิน 1,000 บาท อันนี้เป็นเรียกว่าสะดือแหนบนะฮะของฝรั่งจะมี4ตัวข้างหนึ่งอาจจะมี2ตัวนะฮะหน้าหลัง นะครับแต่มันต้องอยู่อย่างนี้นะไอตัวหูตัวผู้เนี่ยจะอยู่ข้างล่าง นะครับอันนี้เป็นน็อตเบอร์13นะฮะเบอร์13ไอสิ่งที่ผมเอาออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าเอาตัวเนี้ยไปซื้อใหม่เนื่องจากอันนี้ของเดิม เป็นงาน DIY แล้วก็บอกกับช่างบอกว่าไม่อยากให้ตัดนะฮะมันก็จะโผล่มาเยอะก็เลยไปซื้อมานะฮะซื้อมาแล้วก็ใส่คืนตัวนี้ก็เก็บไว้สำหรับอารมณ์อยากจะกลับมาคืนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนครับมันดีขึ้นระยะยุบดีการให้ตัวดีนะครับมีการยุบด้านซ้ายยุบด้านขวาเข้าโค้งเร็วบ้างแรงบ้างนะฮะลูกระนาดเนี่ยมันมี2แบบถ้าอยู่ในหมู่บ้านขับช้าเรามี speed ไม่ได้ก็ต้องเบรกก็ค่อยๆข้ามไปมันปกติอยู่แล้วแต่มีการยุบก็ตึบๆๆปกติไปนะครับอันนี้ดีขึ้นแล้วก็ใช้ลักษณะนี้ถามว่ามันจะมีข้อเสียไหม ผมตอบเลยว่าข้อเสียไม่มีเลย ต่อให้เราบรรทุก 200 โล 300 โล ไม่ต้องมีแหนบบรรทุกมารองรับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ เนื่องจากว่าแหนบทั้ง 3 แผ่นเนี่ย มันไปอยู่ที่หูแหนบอุ้มไว้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างในภาพที่เห็นอุ้มไว้ทั้งหมด แล้วก็มีเข็มขัดรัด นั้นอัตราการยุบการยืดมันจะยุบทั้ง 3 แผ่น แล้วก็ยืดพร้อมกันทั้ง 3 แผ่น คันนี้นะฮะตัว M Sport เนี่ย ผมมองว่าอัตราการเร่งเนี่ยก็จะดีกว่าเก่า เนื่องจากวงล้อนะฮะขอบ 21 เนี่ยมันเป็นยาง racing ยางทางเรียบ นั้นยางทางเรียบแบบนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาเรายกคันเร่งปุ๊บเนี่ยระบบ rolling มันดีกว่า ยกแล้วไหลยกแล้วไหลนะครับ แล้วก็เวลาเติมคันเร่งเนี่ยนะฮะเท้าเราเปอร์เซ็นต์ในการกดคันเร่งเนี่ยไม่ค่อยเยอะ นะฮะแล้วมันก็ดึงตื้อตื้อตื้อไปเลย นั้นใครที่มาขับ V6 ดีเซลเนี่ยนะครับต้องไม่ได้คาดหวังว่ามันคือ 210 ม้า มันคือโหมดที่ทรงพลัง นะครับคำว่าทรงพลังเนี่ยมันสามารถขึ้นได้กลางกับปลายอ่ะดี แต่ต้นๆเนี่ยเนื่องจากว่าทาง Ford เนี่ยได้จูนในเรื่องของประหยัดน้ำมันไว้ด้วยหนึ่งแน่ๆเนี่ยก็แปลว่าควันดำไม่มีแน่ๆ อัตราการเร่งต่อเนื่องอยู่ในเมืองเนี่ยทำงานได้ดี นะครับเนื่องจากโหมดสปอร์ตไม่มีนะครับถ้าอยากขับเร็วอย่างเมื่อสักครู่ที่เห็นก็คือจะต้องไปโหมดลากพ่วง ซึ่งมันจะลากรอบไว้ ถอนมารอบเครื่องค้างดึงตืดเร่งตืดตืดตืดเข้าโค้งดึง ECU ก็จะอ่านว่าเรามีน้ำหนักเยอะแต่จริงๆเราไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะเราก็ใช้ด้วยความสนุก แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ปกติถือว่าโอเค แล้วก็การถอดแหนบออกอย่างภาพที่เห็น แหนบยังคงทำงานอิสระนะครับ แบบนี้ไปไหนก็ได้ รับน้ำหนักก็ถือว่าสบายอยู่แล้ว ฉะนั้นส่วนตัวแผ่นสี่ที่บรรทุกไม่จำเป็นอีกต่อไป ถอดเสร็จแล้วก็เก็บได้เลยครับ